สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้วัลย์สวนครัวจะพาเพื่อนๆมาปลูกผักกันนะคะ วันนี้เราจะพามาปลูกผักบุ้งกับผักชีค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกผักเราก็ทำการขุดดิน ตากดินไว้ได้3วันนี้เราก็จะมาพรวนแปลงให้ ดินร่วนซุยแล้วค่อยมาปลูกกันนะคะ เมื่อเราทำการขุดเรียบร้อยเราก็เอาปุ๋ยหมักใส่ลงไป ก็คือขี้วัวนะคะ ใส่ลงไปให้ทั่วแล้วก็เคล้าให้ทั่ว เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดผัก นี่เป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเราจะไม่ได้แช่ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ขึ้นไวเพื่อนๆก็เอาแช่ก่อนนะคะ แช่ให้งอกแล้วเราค่อยมาหว่าน เสร็จแล้วเราก็เอาขี้วัว หว่านทับลงไปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้เป็นปุ๋ย หว่านให้ทั่วเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็เอาฟางมาคลุมค่ะ คลุมเพื่อป้องกัน ไม่ให้ดินแห้ง อันนี้เป็นแปลงที่จะปลูกผักชี แปลงนี้เราก็ขุดตากแดดไว้3วันนะคะ ทีนี้เราจะปลูกเราก็มาพรวนใหม่ให้ดิน มันร่วนซุย แล้วเราก็เอาขี้วัว หว่านลงไป แล้วเราก็ มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็เอาเมล็ดพันธุ์ หว่านลงไปค่ะ ผักชีถ้าเพื่อนๆอยากให้ขึ้นไวเพื่อนๆก็เอา เมล็ดผักชีไปแช่ ให้เมล็ดผัก งอกแล้วเราก็ค่อยเอามาหว่านนะคะ หลังจากหว่านเสร็จแล้วก็ทำการคลุมฟางเพื่อไม่ให้ดินแห้ง คลุมฟางเสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำลดลงไป ลดให้ชื้นหน่อยค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราปลูกผักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชม แปลงผักที่เราทำการรดน้ำ ด้วยฮอร์โมนไข่กับนมสดไว้นะคะ เนี่ยค่ะ รดไว้ได้3วันแล้วค่ะเพื่อนๆผักคะน้าของเรา ใบก็จะหนาใหญ่แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ผักของเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะเราจะใช้จุลินทรีย์ฮอร์โมนปุ๋ยคอกค่ะ เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเราจะใช้ ปุ๋ยอิน ชีวภาพค่ะ เพื่อเราจะได้กินผักที่ปลอดสารนะคะ หลังจากฉีดฮอร์โมนไปได้ 3 วัน ผักก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถั่วก็จะเริ่มติดดอกแล้วค่ะเนี่ย เราไม่เคยใช้ยาเลยจริงๆนะคะเนี่ยค่ะ เพราะว่าวัลย์สวนครัวมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ จะใช้ยาสารเคมีลงไปไม่ได้ เพราะมันมีอันตรายกับร่างกายมาก ดูแตงกวาค่ะเพื่อนๆ เริ่มออกลูกแล้วนะคะ นี่เราทำร้านให้เขาเลื้อยขึ้นไป เนี่ยค่ะ ออกดอกออกลูกแล้วนี่ค่ะ ลูกของเขาก็จะออกยาวๆหน่อยเพราะเป็นแตงร้าน ติดดอกเยอะมาก นี่แตงนี่ซองหนึ่งแต่เราปลูกไปแค่ครึ่งเดียว ก็เหลือเมล็ดพันธุ์ไว้อีกครึ่งหนึ่ง แตงร้านเราต้องทำร้านให้ เพราะว่าถ้าไม่ทำร้าน เขาจะเลื้อยลงพื้นดินแล้วมันจะไม่สวย ลำต้นจะสูงมากเลยค่ะเพื่อนๆ แตงเนี่ยค่ะ เรามาดูมะเขือ มะเขือก็ติดลูกตลอดเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณ